มีตำลึงด้วย อ่ะไปทิ้งขยะค่ะ ได้เลยได้เลย ไหม อู้อย่าจับนะอย่าทำให้เพื่อนสกปรกโอเค ไป ไปทางนู้นค่ะระวังรถค่ะ ไม่เดินถนนไม่เดินกลางถนนค่ะเดินชิดๆโอเคไปเดินเดิน ไปดูรังนกไหม ไปดูนกไหม นู่นนกอยู่ตรงนู้นไปทางนี้ค่ะ นู่นรังนกอยู่ตรงนู้นไป นู่นรังนกนกกระจิบนกกระจาบนกกระจอกกระแจก พี่จะพาไปดูรังนกนะคะทุกคน รังนกเยอะมาก อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารวันนี้รวยวันนี้รวยไอจีหวยออกตัวไหน ฮะหวยออกตัวไหนคะ ตัวข้างบนไหนอะข้างบนไหนอะ ไม่มี นะคะ หวยออกตัวข้างบนเหรอคะหวยออกอะไร หวยออกอะไร หวยออกอะไรคะ รู้ไหม เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ ฮะ เลขอะไรเหรอคะหวยออกเลขอะไรนะ หวยออกเลขอะไรนะสวัสดีค่ะทุกคนก่อนอ่ะสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะ หวยออกอะไรคะวันนี้ รู้ไหม รู้ไหมคะไหนทำมือสิ ไหนทำมือหวยออกอะไร ทำมือ อาชี้มาข้างหน้าไหนทำมือสิ ไหน รู้ไหมเนี่ย รู้ไหมหวยออกอะไรคะ เอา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  <laughs> หวยออกอะไรคะ เอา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  <laughs> ขึ้นไข่หมดขึ้นไป <coughs> ไปไปดูรังนกตรงนู้น ดูรังนกกระจิบตรงนู้นเยอะแยะเลยไปเดินเร็วๆอรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารค่ะทุกคนอากาศดีเบื่อบ้านฝนตกค่ะเข้ามาเดินริมริมค่ะ เข้ามาเดินริมริมถนนค่ะโอเคค่ะ ไปเดินเร็วๆไหนรังนกอยู่ตรงไหน พายายไปดูสิระวังรถ <coughs> เข้ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เดินตรงไปเดินไป เดินไปค่ะ เดินไปค่ะ ไปเร็วๆค่ะ เร็วค่ะเราจะไปดูรังนกกันทุกคนตามไอจีมารังนกเยอะแยะเลย ไปเดินเดินเดิน ริมริมเดินริมริมค่ะรถเยอะ นี่ไงเจอแล้ว เจอรังนกแล้วนี่ทุกคนรังนกเยอะแยะเลย ข้างบนค่ะข้างบน นู่นข้างบนนู่นนู่นเห็นไหมมันกำลังทำรังใหม่ เต็มเลย นกอะไรเนี่ย ง่าย รังนกกระจิบ นกกระจาบ เยอะแยะเลยทุกคนนก นกอย่างเขาเอิญนกอย่างนกกระจาบ ตัวนี้มันมีลูกมันด้วยนะ ภาพมันไอ้นั่น นกมาทำรังอะ ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยหนูไปทำไม อยู่ตรงนี้ยายบอกไม่ให้ออกไป <coughs> ดูข้างบนหนุนนกมาเห็นไหมน่ะบนรังหนุนเห็นไหมเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นยัง เห็นนกไหม ฮะ อย่าออกไปนะ อย่าออกไปนะรถนะ อืมนกเยอะแยะเลยเห็นไหม นกกระจิบ นกกระจาบ อืม ใช่ ไปไหนคะไป ระวังรถ ดูรถด้วยสิเดินถนนน่ะลูกเห็นไหมรถมาน่ะ โอ้เจ้านี่ ไป นู่นเดินไปกลับบ้านกัน อย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งอย่าล้ม <coughs> ไอ้จีหวยออกอะไร หวยออกอะไรคะ ฮะ <laughs> หวยออกอะไรเลขหวยออกอะไรเลขหวยออกอะไร ฮะเลขอะไร ฮะ เลขอะไรจีรู้ไหม วันนี้วันที่หนึ่งเมษาหวยออกอะไรเลขออกอะไรคะ ตัวเลขอะไรคะรู้ไหม รู้อ่ะรู้ก็บอกสิเลขอะไร ฮะ เลขอะไร เลขอะไร <laughs> มั่วเรา <coughs> เอา เอา <coughs> เดินเร็วๆ ออกมาก็อยากกลับ
มีคนที่น่ารักด้วย
ใช่มีคนทิ้งขยะด้วย เดี๋ยวพาไปดูดอกไอ้นี่ไอจีเคยเห็นไหมเดินมานี่เร็ว ตามยายมา <coughs> นี่มาดูดอกอะไรนี่ นี่ยายเอาดอกอันนี้ให้ดูหน่อยเร็วที่เคยเห็นไหม ดอกอะไร นี่ทุกคน นี่คือดอกอะไร สวยมากเลย นี่เอินดอกเอียง <coughs> คล้ายๆเครือตดหมา สวยมาก ใช่ สวยมาก อย่าออกไปนะ เอาไหมนี่นี่เต็มเลย นู่น ดอกบักใหญ่เลย เอาไหม เอากลับบ้าน เอาไปด้วยไหม ได้เลย ไป เดิน ใช่ตรงตรงไปไหม ตรงไปดูดอกไม้ไหม นู่นไปดูดอกไม้ไหม ไปไหมคะ เอาเอาของย่าไปทิ้งไหมเนี่ย ไปไปดูดอกไม้สีเหลืองๆกัน <coughs> ทางนี้ <coughs> สีทางนี้ นู่นดอกไม้สีเหลืองร่วงเต็มเลยค่ะ เอาไหม สีส้มก็มีปะ ใช่ไปเอาสีแดงกัน มาเร็ว ปะ เร็วๆรถมาเยอะเลยข้างหน้านั่น นู่นรถมาหลายคัน ข้างหน้าเห็นไหม เดินมาฝั่งนี้ค่ะ นะจับมือกัน ได้เลย เมื่อวานฝนตก เมื่อวานฝนตก <coughs> ต้นโพด้วยใครต้นโพมาปลูก <laughs> ตามมาตามมาตามมา นี่ไงดอกสีเหลือง ไม้สีแดงว้ายสวยจัง <coughs> สวยจัง เอาไหมคะ ว้าว ดอกไม้เยอะแยะเลย ว้าวมีสองอันเลย ดอกอะไรเนี่ย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ดอกอะไรลูก นี่ไง เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเดินออกไป อุ้ยร่วงอีกแล้วนู่นนู่นดอกนึง นู่นดอกนึง ว้าว เยอะแยะเลย แล้วสีเหลืองด้วยไหมล่ะ นู่นทางนู้น เอาสีเหลืองด้วยไป ฮะ เอาอีกเหรอ นี่ไง ร่วงเต็มเลย อ่าไอจีได้เยอะแยะเลย เอานี่ด้วยเหรอคะ โอเค อ่ะ ไป ขอบคุณเอาสีเหลืองด้วยปะ สีเหลืองด้วยเร็ว อ่า สีเหลืองดอกใหญ่มากเลย เอาไหมนี่ เอาไหม โอ้ใหญ่อีกละ <coughs> โอ้ว้าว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  ว้าวสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีเหลือง อุ้ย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  ยุงหรือเปล่า แม่เลย เอาสีชมพูไหม นู่นสีชมพูอยู่นู่นเดินไปอีก โอ้ มีน้ำด้วย ไป อย่าวิ่งค่ะรถค่ะ ไปไป จะกลับใช่ไหมบ้านไม่อยู่ทางนั้นค่ะ บ้านอยู่ฝั่งนู้นนู่นบ้านจีอยู่นู่น มั่วแล้วเรา อย่าออกมาถนนนะเดินเข้าไป เดินเข้าไปค่ะ ได้ เดินเข้าไปทางนู้น ตัวร้อนอีกแล้ว เอ้ายุงจะตามมาจริงด้วยเอาเอา เดินเข้าไปริมริมหนุนลูก รถจะชน อุ้ย เพิ่งรอก่อน ไป ไปแป๊บเดียวเข้าบ้านละ ไม่ใช่ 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 ไม่ ยุงจริง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้หรือเปล่า ได้เลย ถึงหรือยัง ถึงแล้วโอ้ยยุง ใครอ่ะ โอ้ตรงนั้นไปเข้าบ้านเรา อากาศเป็นตาห่อนแถวมือเลย แดด <coughs> โอ้ยเข้าบ้านแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทักทายวันอังคารพี่น้องเป็นยังไงได้ตัวใดตัวเด็ดตัวดีมื้อนี้ แบ่งปัน แบ่งปันกันเนี่ย โอ้ยฮ้อนฮ้อนแต่เช้าจ้ะ บ่ฝันพี่น้อง ข้าตะไคร่ว่าฝันเมื่อคืนนี่ ไอจีฝันไหม ฝันว่ายังไงคะ ฝันว่าได้ตัวเลขอะไรคะบอกบอกทุกคนหน่อยจิไอจีฝันว่าได้เลขอะไร ฮะ
แล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็สี่มันต้องอยู่ในเรื่องนั้นอยู่
<coughs> อะไรคุณมาพูดใหม่ ฟังไม่ถนัดเมื่อกี้พูดอะไร ได้อะไร <coughs> ได้เลขอะไรนะเมื่อคืนฝันว่าได้เลขอะไรนะ ขี่ แล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็สี่พี่น้องพี่น้องได้ตัวใด เมื่อนี้หนึ่งเมษาแล้วได้ตัวใดแบ่งปัน แบ่งปันจ้ะแบ่งปัน แล้วก็หนึ่ง ขี่รถไม่ได้เพราะพ่อไปทำงาน ที่พ่อไปทำงานค่ะ ไข่กันเมื่อเทือด มี มีหากับไข่หา <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงจักว่าฝนจักว่าร้อนจักว่าหนาวไอ้ที่หวยออกอะไร หวยออกอะไรคะ
สวัสดีนะ สวัสดี
หวยออกอะไรคะ
สวัสดีนะ
อย่าไปทำไอ้มุ้งลวดอย่าไปเปิดเดี๋ยวสักครู่ออกมา หวยออกอะไรบอกบอกทุกคนก่อนแล้ว หวยออกอะไรบอกยายหน่อย ออกอะไรคะ
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
หันมาพูดดีๆไม่ได้ยินเลยนะเนี่ยออกอะไรนะ หวยออกอะไรนะ ออกอะไรนะ เฮ้ย ตัวไหนนะ ตัวไหนนะ เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรพูดดีๆนะ เลขอะไรคะ ทีไม่รู้หรอทีรู้ไหม รู้ไหมคะ เออทีต้องรู้แน่ๆเลย รู้ไหม เปิดประตูให้หน่อยทีจะเข้าบ้านแล้วเหรอคะ จะไปอยู่กับทับกุงแล้ว ไอ้ตะกุง ตะกุงอ้วนตึงออกมานี่ดิ ตะกุงออกมานี่ดิ เออ ตะกุงออกมานี่ อะเอ ตะเอ ตะกุงรู้ไหมหัวจะออกอะไร ตะกุงรู้ไหมหัวจะออกอะไร ตะกุงหัวจะออกอะไรตะกุงตะกุงเธอรู้ไหม อันอ่ะอ่ะอ่ะแมวเหมียวให้โชคแมวเหมียวให้โชคแมวเหมียวจะบอกอะไรเลขหวยอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผมชื่อตะกุงค่ะ ตะกุงตะกุงรู้ไหมว่าเลขหวยจะออกอะไรตะกุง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  ตะกุงตะกุงตะกุง อ่ะกอมือ กอมือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็ว ขอมือหน่อยเร็วทักคุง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 สวัสดีทักทายค่ะทุกคน ไอ้อวดไม่ต้องออกไปมึงจะออกไปไหนกัน ออกไปไหนกันจะออกไปไหนกันออกไปไหนกันสวัสดีทักทายค่ะทุกคน ทุกคนทุกคนเข้าบ้านค่ะทุกคนอ่ะตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วตักกุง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 สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หนึ่งเมษาจ้ะ แวะมาทักทาย ทุกทุกคน <laughs> ทักทายกันจ้า <coughs> บ่ค่อยมีสาระปานใดช่วงนี้ <laughs> บ่ค่อยมีสาระปานใด ไข้ ไข้บ่สำบายเบิดเฮือนจ้ะ สาระก็เลยบ่มีปานใด สวัสดีทุกๆคนจ้ะมื้อนี้หนึ่งเมษาขอให้ทุกคนโชคๆมั่นๆ สวัสดีมีความสุข อุ๊บทักคุงไม่ต้องออกไป ได้ตัวใดก็แบ่งปัน แนวทางกันได้นะจ๊ะเด้อ Hi สวัสดีคุณ Hi Hello ไอเมอร์เหรอ คุณไอเมอร์มันอ่านบ่ที่จะออกมาทำไมลูก ฮัลโหล ฮัลโหลทักทายฮัลโหลสวัสดีจ้าพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเมษาแล้วไปได้ตู แนวทางตัวเด็ดตัวดีก็แบ่งปันแนวทางได้จ้าคุณยายกับบ่ฮู้จักสิซื้อตัวใด <coughs> แต่ว่ามักหนึ่งกับหกกับเก้าพี่น้อง จับเอาผู้ใดมักตัวใด มีหนึ่งมีหกมีเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันพี่น้อง <laughs> สิอันอีกบ่งวดนี่ หนึ่งเมษาวันที่หลายๆคนรอคอยหนึ่งเดือนมีสองครั้ง ได้ตัวใดแบ่งปันแนวทางจ้า บ่ค่อยมีสาระเด้อพี่น้อง บ่ได้อยู่บ้านเฮาจ้ะบ่ได้อยู่บ้านเฮาก็เลยบ่ค่อยมีหยังมาไล่สู่เบิ่ง ตอนนี้อยู่อัน อยุธยาพี่น้องอยู่อยุธยา บ่ได้อยู่กาฬสินธุ์จ้ะสาระก็บ่มีเพราะว่าอยู่ใน <laughs> ห้องสี่เหลี่ยมนี่ล่ะพี่น้อง ทักทายสวัสดีทุกๆการมองเห็นจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ เสียงหืบๆพี่น้องบ่สำบาย ขอโทษขออภัยหลายๆจะติดหวัดติดไข้น้ำยายเด้อ ผู้ใดได้ตัวใด คอมเมนต์ บอกยายแน่ยายอยาก มีโชคมีลาภคือกัน สวัสดีทักทายทุกๆการรับชมจ้า โอ้ยขนแมวเขาดัง เมื่อวานฝนตกพี่น้อง เมื่อวานฝนตกก็บ่แรงดอกก็ดินก็ซุ่มแหน่อยู่ ดินก็ซุ่มๆอยู่ บ้านเราตกบ่ฝนเมื่อวานนี่ ในกรุงเทพอยุธยาแถวนี้ก็ตกอยู่จ้ะ แต่ว่าตกบ่แรงแต่ว่าเพิ่นว่าในกรุงเทพหม้องไอ้เพิ่นกู้ซากตึกน่ะตกแรงว่าซั้น มันก็เป็นอุปสรรคให้ผู้เพิ่นอั่นทำงานเนาะจ้ะเนาะ ติดตามข่าวกันบ่พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ว่ามี aftershock เกิดขึ้นอีก ในตึกใหญ่ๆในกรุงเทพเขาเจ้าก็อพยพแล่นลงมาก็หลายตึกคือกันเมื่อวานนี้ สิเป็นการคิดไปเองหรือว่าสิเป็น aftershock จากพม่าก็เขาเจ้าก็กำลังโศกันอยู่ <laughs> มันก็หลอนไปโดนคือกันล่ะพี่น้อง มันหลอนไปอีกโดนจ้ะ เป็นประสบการณ์ให้เราเตรียมตัวระวัง ใช้ชีวิตอย่างระวัง <coughs> เพราะว่าพรุ่งนี้สิเกิดอิหยังขึ้นก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตอย่างระวังจ้ะ <coughs> โอ๊ย เสียงเครื่องบิน อิหยังสิเกิดขึ้นก็บ่รู้แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ ขนาดมีชีวิตตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อก็ยังบ่รู้ว่าสิใช้ชีวิตเบิดมื้อบ่ จนผ่านไปแต่ละมื้อนี่ก็ยากยากพี่น้อง ได้ตื่นแล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าจ้ะ ไอจีสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะไอจี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพนมมือด้วยค่ะ โอ้โหไอจีไอจีเลขหวยออกอะไร
หนูอะไรบ้างอ่ะ
เลขหวยออกในบ้าน <laughs> ในบ้านเลขหวยน่ะ เลขอะไรคะ เอาบอกหน่อยเร็ว เอาบอกเอชทีหน่อยเร็วเลขหวยออกอะไรคะ ตัวเลขอะไรลูก ไปเนี่ย สะสมเวลาพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปยาว <coughs> ใกล้ใกล้สิครบสี่พันชั่วโมงแล้วเหลืออีกเหลืออีกไอ้จักร้อยอ่าสี่ร้อยกว่าชั่วโมงจ้ะแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องบ่ค่อยได้สะสมเวลาเหลืออีกสี่ร้อยกว่าชั่วโมงสิครบสี่พันกะสิพยายามหาเรื่องหาราวมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้คุณยายมักศูนย์หนึ่งแล้วก็หกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกหนึ่ง ได้มีแนวทางกับมาแบ่งปันสู่ยายฟังในยายก็อยากถือคือกัน <laughs> มื้อที่หลายๆคนรอคอยพี่น้องได้ตัวใดมาแบ่งปัน แบ่งปันแนวทางใดจ้าบอกสู่กันฟังได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันที่หนึ่งเมษาอังคารที่หนึ่งเมษาเลขวันอังคารค่อนข้างสิแข็งพี่น้อง เลขค่อนข้างสิแข็งซื้อบ่เคยถือดอกพี่น้องบ่ต้องเชื่อยายดอก <laughs> ซื้อเลขบ่ถือ ปีแล้วเป็นปีแล้วพี่น้อง ผู้ใดโชคผู้ใดหมานผู้ใดดวงดีก็ เว้าสู่กันฟังได้จ้าสวัสดีทักทาย วันอังคารขอไล่จักเครื่องชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้ออยู่เป็นหมู่กันซะก่อนจ้ะเปิดทิมๆไว้ก็ได้สะสมเวลาซอยยายจ้า ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกะมาไล่สะสมเวลาจ้ะ ไอ้บ่สำบายพี่น้องไข้ไข้กันหมดบ้านจ้ะบ่สำบายก็เลยคิดคิดคอนเทนต์บ่ออก คิดคอนเทนต์บ่ออก เพิ่งบ่ได้อยู่บ้านเฮานำในเมืองก็บ่ค่อยมีอิหยังให้เฮ็ดคอนเทนต์เนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจจ้ากดกระดิ่งกิ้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 งแจ้งเตือนกันได้จ้ะพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตแชร์ลงหน้าเฟซแป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่งได้ไหมยายคุยกับ เอฟ ซี อยู่แป๊บหนึ่งนะ <coughs> เดี๋ยวไปชงนมให้คนหน่อยก่อนนะจ๊ะ ชงนมเอาเยอะไหมคะ เอานมเยอะไหมคะ ได้เลย ชงนมให้คนหน่อยก่อน เอานมเยอะเหรอคะเดี๋ยวนะ ได้เลย ชงนมให้จีก่อนนะทุกคน ชงนมให้จีก่อนนะทุกคนแป๊บเดียวค่ะทุกคนหิวนมแล้ว หลานกับไข่ยายกับไข่ลูกกับไข่พี่น้อง ไข่กันเมิดเพื่อน คุ้มแถบกรุงเทพ คุ้มแถบกรุงเทพคุ้มแถบกรุงเทพ ทักคุงโอ้ยทักคุงเถอะ ไอจีสวัสดีค่ะทักทายค่ะทุกคน ที่จะกินนมแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวชงนมให้จีก่อนอ้าวทำไมนมเป็นก้อนล่ะ ใครทำนม ใครเอาน้ำหกใส่นมแน่เลยนี่ ปิดนมไม่สนิทแน่เลยยายนี่ เอาชงอยู่คนเดียวยายายาไม่เอา ไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวพามาเบิ่งตู้เฮ็ดน้ำแข็งพี่น้อง อุ้ย
เอ๊ะ
ถูกไหม
เอ๊ะ
ไปค่ะ โอเคค่ะ พามาเบิ่งตู้เฮ็ดน้ำแข็ง ตู้เฮ็ดน้ำแข็งเราสามารถกดน้ำแข็งน้ำร้อนได้ อ่า อันนี้คือ น้ำแข็ง อยากได้น้ำแข็งเราก็กดเลยจ้ะ เอาเอาเอาคือบ่แม่น <coughs> เป็นเครื่องกรองน้ำจ้ะ กดน้ำร้อนก็ได้จ้ะ น้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ได้ อันนี้สิเป็นน้ำร้อนมันกดตัวนี้มันสิฮอตร้อนอันนี้ คูน้ำเย็น ฝั่งนี้สิเป็นน้ำแข็ง แม่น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 มากโอ้โอ้ <laughs> เปื่อนหมดไป ได้แล้ว มาถ้าคุกออกมา เอานอนลงสิลูก นอนลงค่ะ นอนลงค่ะยายเปิดพัดลมให้ค่ะ โอ้ย ไม่นอนเหรอคะ นอนลงค่ะ บุ๋ย <laughs> นก นั่น นกมาทำรังอีกแล้วจี นกไปทำรังบนบ้านอีกแล้ว คาบอะไรไปไม่รู้ ลงไปไหม ลงมา ไปเอายายไป เมื่อเช้ายายเพิ่งกวาดไปนะเนี่ยมาทำรังอีกแล้ว นี่ไงมันมาทำรังตรงนี้แน่เลย อยู่ไหนล่ะ รองเท้าจีนโอ้ยยายไม่ปิดไฟข้างบนอ่ะ ยายไม่ได้ปิดไฟข้างบน ยายไม่ได้ปิดไฟข้างบน ต้องเข้ามาไม่ต้องออกมาแล้วไปไปออกไป ไปอ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อนเราจะไปกันแล้วไปปิดไฟข้างบนอาหันมาดีๆหันมาดีๆบ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีสวยๆขอให้ทุกคนโชคดี ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะทุกคน สวัสดีมีความสุขจ้า ไปกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่เขามารับชมจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆยายมักหกมักเก้ามักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ใส่เอาจ้า ขอให้ทุกคนมันๆโชคดีบ๊ายบาย